ดูดวงชาวราศีมังกร ดวงชะตาของชาวราศีมังกร พระอาทิตย์กำลังจะลง ให้รีบปิดประตูเข้าบ้าน บ่งบอกถึงโชคชะตาของท่านให้ระวังเวลาค่ำคืน เวลาพระอาทิตย์ดับอัสดง ดับกลางค่ำกลางคืน อย่ารีบออกไปไหน โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งวางแบบแผนไม่ล่วงหน้า การจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านอาจจะมีเกณฑ์ชะตาไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน มีความสุข แต่ว่าเรื่องบางเรื่องมีอันควรเสี่ยงออกไป อัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารและแวดระวังคนที่คิดร้ายใส่ร้ายป้ายสี การแกล้งในโชคชะตา โชคชะตาของท่านควรที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าประสบความสำเร็จ อย่างทันทีทันใด แต่ปัญหาต่างๆมันเข้ามาขัดขวาง เข้ามากีดขวางขัดกั้น นะครับ ปัญหาต่างๆ การที่ท่านได้พบกับความสุข ความเจริญรุ่งเรืองสังสรรค์แจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ นกน้อยนำพาซึ่งโชคลาภ ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จรับทรัพย์โดยโชค เราผมท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา การที่ท่านตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ท่านจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายโชคชะตา ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่ง The Moon ครับผมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตาของท่านควรที่จะต้องระแวดระวังฟ้าผ่า The Tower เปียงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว โชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Sun นะครับผมแสงสว่าง The Sun บังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาโชคชะตาของท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชะตาชีวิตรับทรัพย์ อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตกตำแหน่งครอบครัว ครอบครัวของท่านจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองขอทำนายว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเมื่อไหร่ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแถมยังตกตำแหน่ง The World แสงสว่างดวงแก้วมณีส่องมอบมาสู่ตัวท่าน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเขาเรียกว่าทำอะไรก็ดีไปหมดตกตำแหน่งลูกรัก ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ค้านะครับนักแสดงนักร้องนะครับ โชคชะตาของท่านได้รับถ้วยทองสำหรับคนวัยอายุน้อยกว่าครับผมไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ครับ80ครับอายุน้อยกว่า75ก็ได้นะ การที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณี ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลนะครับท่านจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย ครับพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ครับทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมหวังดังใจหมายครับการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาจะตกตำแหน่งที่ดีเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐี ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างมาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาถึงแม้ท่านจะเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องรีบต่อสู้รีบแก้ไขรีบปรับปรุง อัศวินขี่ม้าถือดาบนะครับประหัตประหารศัตรูหมู่มารส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม นะครับผมความยิ่งใหญ่อำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาพระราชาส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองมาเกิดขึ้นกับตัวท่าน การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีมีดดาบปักตรงกลางใจถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะติดเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค การที่ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆถึงเวลาท่านจะต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง ไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือท่านได้ เพราะนั้นอยู่ให้เป็นนะครับผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกให้ไว นะครับผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคครับขอทำนายว่าชาวราศีมังกรพระอาทิตย์กำลังลง ให้รีบปิดประตูเข้าบ้านและดวงชะตาของท่านจะเปิดเป็นเศรษฐีเงินล้านครับอยู่ให้เป็นครับ รับฟังดูดวงกับหมอภพต่อยาวๆครับ
เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายสำหรับชาวราศีมังกร แต่ก็เป็นโอกาสอันดีในการพัฒนาตนเอง และก้าวไปสู่ความสำเร็จคุณจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด และอาจต้องปรับตัวอย่างรวดเร็ว แต่ด้วยความมุ่งมั่น และความอดทนที่เป็นคุณสมบัติเด่นของชาวราศีมังกรคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ ด้านการงาน ในเดือนนี้คุณอาจพบกับความท้าทายในที่ทำงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์กร หรือนโยบายใหม่ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อตำแหน่งหรือหน้าที่ของคุณแต่นี่คือโอกาสที่จะแสดงความสามารถและพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง คุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งหากทำสำเร็จจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานอาจมีความตึงเครียดบ้างควรใช้ทักษะการสื่อสาร และการทำงานเป็นทีมให้มากขึ้น ช่วงกลางเดือนอาจมีโอกาสได้เดินทางไปทำงานต่างพื้นที่หรือต่างประเทศ ซึ่งจะเป็นประสบการณ์ที่มีค่า สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงขึ้น แต่ด้วยกลยุทธ์ที่ดี และการปรับตัวคุณจะสามารถรักษาส่วนแบ่งทางการตลาดไว้ได้ ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้ค่อนข้างผันผวนคุณอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็อาจมีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มเติม ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และพยายามสร้างวินัยทางการเงินให้มากขึ้น อาจมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนในอดีตแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนใหม่ ช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษจากงานเสริมหรือโปรเจกต์พิเศษ ควรวางแผนการเงินระยะยาว และพิจารณาการออมเพื่อความมั่นคงในอนาคต ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีมังกรที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาแห่งความท้าทายทางวิชาการ แต่ก็เป็นโอกาสในการพัฒนาทักษะและความรู้ อาจมีการสอบหรือการประเมินผลที่สำคัญ ควรเตรียมตัวให้พร้อม และอย่าละเลยการทบทวน อาจมีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการวิจัย หรือกิจกรรมพิเศษที่จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์ การทำงานกลุ่มอาจมีความท้าทายต้องใช้ทักษะการสื่อสาร และการประนีประนอมให้มากขึ้น ควรหาโอกาสในการพัฒนาทักษะเสริมมีฮอน เช่นการเรียนภาษาต่างประเทศ หรือการฝึกอบรมด้านเทคโนโลยี ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีมังกรที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ อาจมีความผันผวนในยอดขายแต่ก็มีโอกาสในการเติบโต ช่วงต้นเดือนอาจพบกับยอดขายที่ชะลอตัวแต่จะดีขึ้นในช่วงกลางเดือน ควรพิจารณาการทำโปรโมชั่น หรือแคมเปญการตลาดใหม่ๆ เพื่อกระตุ้นยอดขาย การหาช่องทางการขายออนไลน์เพิ่มเติมอาจช่วยเพิ่มยอดขายได้ ควรให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้าเพื่อสร้างความประทับใจ และการกลับมาซื้อซ้ำ เรื่องที่จะเข้ามาเด่นๆ ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรอาจพบกับเหตุการณ์ หรือโอกาสสำคัญที่จะส่งผลต่อชีวิตในระยะยาว 1. โอกาสทางอาชีพ อาจมีข้อเสนองานใหม่ หรือโอกาสในการเปลี่ยนสายงานควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ 2. ความสัมพันธ์ อาจมีการพบเจอคนใหม่ ที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิต หรือมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ที่มีอยู่ 3. การเรียนรู้และพัฒนาตนเอง อาจมีโอกาสได้เข้าร่วมการอบรมหรือสัมมนาที่จะช่วยพัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆ 4. การเงินและการลงทุน อาจมีโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจ แต่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ 5. สุขภาพ อาจมีปัญหาสุขภาพเล็กน้อยที่ต้องให้ความสนใจควรดูแลสุขภาพและพักผ่อนให้เพียงพอ เกณฑ์การเดินทาง เดือนนี้ชาวราศีมังกรมีโอกาสได้เดินทางทั้งใกล้ และไกลแต่ควรระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบคอบ การเดินทางเพื่อธุรกิจมีแนวโน้มที่ดีอาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆทางอาชีพ ควรระมัดระวังในการเดินทางช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคหรือความล่าช้าเกิดขึ้น การเดินทางท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนจะช่วยให้คุณได้ผ่อนคลายความเครียดและเติมพลังให้ตัวเอง หากมีแผนเดินทางไปต่างประเทศควรตรวจสอบเอกสาร และข้อมูลการเดินทางให้ครบถ้วน โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายสำหรับชาวราศีมังกร แต่ด้วยความมุ่งมั่น และความสามารถในการปรับตัวคุณจะสามารถเปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาสได้ควรใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ และไม่ลืมที่จะดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเองการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ ภาพรวม ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรจะพบกับความท้าทาย และโอกาสในด้านความรักทั้งสำหรับคนมีคู่ และคนโสดดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีมังกรจะส่งอิทธิพลให้คุณมีความรับผิดชอบ และจริงจังในเรื่องความสัมพันธ์มากขึ้น ในขณะเดียวกันดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภและโอกาสดีๆในความรัก ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวมังกรที่มีคู่แล้วเดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการพัฒนาความสัมพันธ์คุณอาจรู้สึกถึงความต้องการที่จะสร้างความมั่นคง และความแน่นแฟ้นในความสัมพันธ์มากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณและคู่ครองอาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางประการอาจมีความเห็นที่ไม่ลงรอยกันในเรื่องการเงิน หรือการวางแผนอนาคตร่วมกันอย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสที่ดีในการฝึกฝนทักษะการสื่อสาร และการแก้ปัญหาร่วมกันการเปิดใจคุยกันอย่างจริงใจ และเคารพความคิดเห็นของอีกฝ่ายจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ของคุณมีความราบรื่นขึ้นคุณอาจรู้สึกใกล้ชิด และเข้าใจคู่ครองมากขึ้นเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนกิจกรรมร่วมกันเช่นการไปเที่ยวพักผ่อนสั้นๆ หรือการเริ่มงานอดิเรกใหม่ๆด้วยกันสิ่งเหล่านี้ จะช่วยเสริมสร้างความผูกพัน และความเข้าใจระหว่างคุณและคู่ครอง ในช่วงปลายเดือนคุณอาจรู้สึกถึงความต้องการที่จะยกระดับความสัมพันธ์ ให้จริงจังมากขึ้นสำหรับคู่ที่คบหากันมานานอาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการพูดคุยเรื่องการแต่งงาน หรือการวางแผนอนาคตร่วมกันในระยะยาวอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังไม่ให้ความจริงจังนี้ กลายเป็นความเคร่งเครียดจนเกินไปพยายามรักษาความสมดุลระหว่างความรับผิดชอบและความสนุกสนานในความสัมพันธ์ ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวมังกรที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาส และการค้นพบตัวเองคุณอาจรู้สึกพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักครั้งใหม่มากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากปรับปรุงตัวเองทั้งภายนอก และภายในเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นดูแลสุขภาพปรับเปลี่ยนลุคใหม่ หรือพัฒนาทักษะทางสังคมสิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และดึงดูดคนที่มีคุณภาพเข้ามาในชีวิต ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆมากขึ้น อาจผ่านการแนะนำจากเพื่อนหรือในสถานที่ที่ไม่คาดคิดเช่นงานสัมมนา หรือกิจกรรมทางสังคมต่างๆ คุณอาจพบคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน และรู้สึกถูกชะตาอย่างไรก็ตาม ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบร้อนจนเกินไป ในช่วงปลายเดือนหากคุณได้พบกับคนที่ถูกใจนี่อาจเป็นเวลาที่เหมาะสมในการแสดงความรู้สึก หรือชวนออกเดทแต่ควรระมัดระวังไม่ให้ความคาดหวังสูงเกินไปให้เวลากับความสัมพันธ์ในการเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ สำหรับผู้ที่ยังไม่พบคนที่ถูกใจ ไม่ต้องรู้สึกกดดันให้ใช้เวลานี้ ในการทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้นเรียนรู้ ที่จะมีความสุขกับการอยู่คนเดียว และพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเตรียมความพร้อมให้คุณสำหรับความรักที่จะเข้ามาในอนาคต โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการพัฒนาในด้านความรักสำหรับชาวราศีมังกรไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดการใช้ความรับผิดชอบ และความจริงจังที่เป็นคุณสมบัติเด่นของชาวมังกรควบคู่ไปกับการเปิดใจ และยืดหยุ่นจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความท้าทาย และคว้าโอกาสดีๆ ในความรักได้อย่างมีประสิทธิภาพ